จะมาพูดถึงอีกหนึ่งเกมเป็นอีกซีรีส์ที่หลายๆคนต้องรู้จักแน่นอนนะครับ พอพูดถึงปุ๊บอ๋อแน่นอนว่าต้องเคยเล่นสักภาคนะครับ ก็คือซีรีส์ Final Fantasy นั่นเองนะครับ โดยรอบนี้ก็จะเป็นภาคที่สามนะครับ ผมก็จะเกมนี้น่าจะมีออกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ก็ตามวันจำหน่ายครับ ก็คือวันนี้นี่เองครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับผมที่ได้วางขายเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับ คราวนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่า เอ้ย ภาคนี้มีความเป็นมายังไง หรือว่ามีความสำคัญหรือระบบเกมเป็นอะไรกันบ้างนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยครับ โดย Final Fantasy ภาค สาม นี้นะครับ จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่ถูกปกครองโดยพลังแห่งคริสตัลนะครับ โดยจะมีพลังแห่งแสงสว่างและก็ความมืด ซึ่งตั้งอยู่บนหลักการของความสมดุลระหว่าง